พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เริ่มต้นที่การอธิษฐาน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับพระธรรมของพระเจ้าบทเรียนที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับเป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากเพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับบางครั้งหลายต่อหลายครั้งตัวผมเองก็เป็นนะครับเวลาจะอธิษฐานก็มักจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องสมาชิกเผื่อพี่น้องหรือคนที่อยู่ในกลุ่มของพวกเราอยู่ในคริสตจักรของเราหรือเป็นญาติเราเป็นตัวเราเป็นลูกเป็นหลานเป็นผู้ที่อยู่ในวงของเราเท่านั้นเองหลายครั้งผมก็เป็นอย่างนั้นอธิษฐานเผื่อผู้ที่มีส่วนร่วมในพันธกิจต่างๆก็ยังถือว่าแคบไปนะครับแต่พระคำของพระเจ้าวันนี้ได้เตือนสติตัวผมเองและผมเชื่อว่าจะเป็นการเตือนสติเราทั้งหลายทุกๆคนด้วยอย่าลืมว่าพระเจ้าไม่ได้รักเฉพาะผู้ชอบธรรมหรือเฉพาะตัวเราเท่านั้น พระเจ้ารักคนบาปทุกคนพระเจ้ารักทั้งคนชอบธรรมและคนอธรรมเท่าเทียมกันดังนั้นหน้าที่ของเราควรจะตอบสนองพระประสงค์หรือน้ำพระทัยของพระเจ้าให้สำเร็จนั่นก็คือเวลาอธิษฐานนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อทุกทุกคนโดยไม่เลือกหน้าด้วยนะครับยิ่งเป็นคนใกล้ตัวที่เรามองเห็นหน้าเห็นตากันแม้อาจจะไม่รู้จักกันและเขาไม่รู้จักกับพระเจ้าหรือแม้กระทั่งผู้ที่เป็นผู้ต่อต้านพระคริสต์ผู้ที่ขัดขวางและไม่ได้รักเราสักเท่าไหร่นักนะครับเราก็ควรและจำเป็นอย่างยิ่งที่จะอธิษฐานเผื่อพวกเขาเพราะว่าคริสตจักรคริสเตียนนั้นต้องเป็นชุมชนแรกที่สำแดงความรักของพระเจ้าออกไปสู่ทุกคนทั้งที่น่ารักและไม่น่ารักทั้งที่เป็นศัตรูและที่เป็นมิตรนะครับดังนั้นขอให้บทเรียนในพระวจนธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่จะสอนเราที่จะกลับใจ ที่จะเริ่มต้นขมักเขม้นเอาจริงเอาจังในการอธิษฐานเพื่อทุกๆคนโดยไม่เลือกว่าเขาจะเป็นใคร ตามที่พระเจ้าได้ทรงรักทุกๆคนเหมือนเหมือนกันนะครับ คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้า ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรม1ทิโมธีบทที่2ข้อ1ถึงข้อ7นะครับ ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรม1ทิโมธีบทที่2ข้อ1ถึงข้อ7มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คำแนะนำเกี่ยวกับการอธิษฐาน เพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณเพื่อทุกคน เพื่อกษัตริย์ทั้งหลายและทุกคนที่มีตำแหน่งสูง เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสงบและมีสันติในทางพระเจ้าและเป็นที่นับถือ การกระทำเช่นนี้เป็นการดีและเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระองค์ทรงประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดและรู้ความจริง เพราะว่าพระเจ้ามีองค์เดียวและคนกลางก็มีแต่เพียงผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพมนุษย์ ผู้ประทานพระองค์เองเป็นค่าไถ่ สำหรับทุกคน เหตุการณ์นี้เป็นพยานในเวลาที่เหมาะสมของมันเอง เพราะเรื่องนี้ข้าพเจ้าจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ประกาศและเป็นอัครทูต ข้าพเจ้าพูดความจริงและไม่ได้โกหกเลย เป็นอาจารย์ของพวกต่างชาติในเรื่องความเชื่อและความจริง จบพระธรรม1ทิโมธีบทที่2ข้อ1ถึงข้อ7คุณผู้ฟังครับในพระธรรม1ทิโมธีบทที่2เป็นต้นไปนะครับ เราจะเห็นว่าอาจารย์เปาโล ได้สอนถึงท่าทีที่ทิโมธีควรจะกระทำต่อคนทั้งปวงทุกคนในฐานะที่เป็นศิษยาภิบาลนะครับ และงานแรกที่คริสเตียนทุกคนควรจะกระทำ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ศิษยาภิบาลเท่านั้นนั่นก็คือการวิงวอนการอธิษฐานการทูลขอและการขอบพระคุณเพื่อคนทั้งปวงโดยเฉพาะกษัตริย์ผู้นำทั้งหลายและทุกๆคนที่มีตำแหน่งสูงของบ้านของเมืองนะครับ ส่วนมากแล้วเราจะเห็นว่าคริสเตียนเนี่ยมักจะขมักเขม้นเอาจริงเอาจังนะครับอธิษฐานเพื่อตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่เพื่อครอบครัวของตัวเองหรืออย่างมากก็เพื่อคริสตจักรของตนเองหรือเพื่อธุรกิจการงานอาชีพของตนเองหรือเพื่อเพื่อนฝูงที่เป็นกลุ่มผู้เชื่อของตนเองเท่านั้น และมักจะเฉยเมยที่จะอธิษฐานเพื่อผู้ที่ไม่เชื่อทั้งหลายนะครับ หรือว่าลืมอธิษฐานเพื่อคนอื่นๆอีกหลายคน โดยเฉพาะผู้นำผู้บริหารประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ ซึ่งไม่แน่นะครับบางครั้งคริสเตียนก็มีความเป็นมนุษย์อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบคณะรัฐบาลคณะนี้พรรคนี้กลุ่มนี้ที่เข้ามาบริหารประเทศเราจึงลืมหรือว่าเพิกเฉยที่จะอธิษฐานเผื่อพวกเขาไปนะครับแทนที่เราจะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนเหล่านั้น หรือแม้แต่ผู้คนที่ข่มเหงเราข่มเหงคริสตจักรเพราะความเชื่อ คริสเตียนควรจะอธิษฐานเผื่อทุกคนนะครับ เราจำเป็นที่จะอธิษฐานทูลขอความสุขทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณของผู้นำประเทศชาติบ้านเมืองที่เขาเสียสละมาทำงานเพื่อนำความสงบสุขและจัดระบบระเบียบสังคมของประเทศชาติให้ดียิ่งขึ้นเพื่อความสุขของประชาชนโดยไม่เลือกข้างว่าเป็นคนที่เราชอบหรือไม่ชอบนะครับ คริสเตียนควรจะเป็นผู้ที่ยืนอยู่ระหว่างพระเจ้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำของประเทศคือเป็นคนกลางระหว่างพระเจ้ากับคนเหล่านั้นที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเราได้อธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นแล้วพระเจ้าจะทรงให้เกิดสันติภาพขึ้นในจิตใจของทุกคนและของเราด้วยไม่ช้าก็เร็วนะครับซึ่งก็จะทำให้ทั้งตัวเขาเองผู้ที่ไม่เชื่อศัตรูของเราผู้ที่เราไม่ชอบและเราทั้งหลายสามารถดำเนินชีวิตต่อไปร่วมกันไปอย่างสงบสุขและด้วยความถ่อมใจจากการทรงนำขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงประสงค์ที่จะให้คนทั้งปวงได้รับความรอดโดยไม่เลือกหน้านะครับ พระเจ้าไม่ทรงประสงค์ที่จะให้แม้แต่คนหนึ่งคนใดต้องพบกับความพินาศนะครับ ด้วยเหตุนี้เองพระเจ้าจึงทรงถือว่าการอธิษฐานเผื่อคนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและประเสริฐ และพระองค์จะทรงสดับฟังคำอธิษฐานแบบนั้น เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว พระเจ้าผู้เที่ยงแท้พระองค์เดียวนี้พระองค์ทรงรักมนุษย์ทั้งปวงเสมอหน้ากันทั้งคนบาปและคนชอบธรรมนะครับ พระคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นมนุษย์ พระองค์ได้เป็นคนกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์แต่เพียงผู้เดียวนั้น ในขณะที่มุมมองของพระเยซูคริสต์นั้นจะมองเห็นว่า มนุษย์เป็นเหมือนพระองค์ในสายพระเนตรของพระเจ้า คือองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยนะครับทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสภาพเป็นมนุษย์ และทรงเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกับพระเจ้า ดังนั้น การที่พระเยซูคริสต์ต้องเป็นคนกลางคนเดียวเท่านั้นระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ทุกคน ก็เพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้บริสุทธิ์ที่สุดนะครับซึ่งไม่เหมือนกับมนุษย์ทั้งหลายที่ต่างก็เต็มไปด้วยความผิดความบาป ดังนั้นมนุษย์จึงไม่สามารถที่จะได้พบพระเจ้าได้ด้วยกำลังของพวกเขา จำเป็นจะต้องผ่านคนกลางระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ไม่มีผู้ใดสามารถจะพบกับพระเจ้าได้นอกจากผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับ องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงใช้ชีวิตทั้งหมดของพระองค์เพื่อมนุษย์ทุกคน และยิ่งกว่านั้นพระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ ในที่นี้พระเยซูคริสต์ได้กล่าวว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ได้ทรงประทานพระองค์เองให้เป็นค่าไถ่นะครับซึ่งค่าไถ่นี้ก็คือเป็นการชำระโทษของความผิดบาปไถ่ถอนเราทั้งหลายจากผลของความบาปด้วยชีวิตของพระองค์เองนะครับ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม ถ้าพระองค์ไม่ได้ทรงลงโทษความผิดบาปทุกอย่างที่มนุษย์ได้กระทำแม้แต่เพียงนิดเดียวโดยความยุติธรรมของพระเจ้าแล้วพระองค์จะทรงพอพระทัยไม่ได้นะครับ มนุษย์ทั้งปวงจึงตกอยู่ภายใต้อำนาจของความตาย เนื่องด้วยความผิดความบาปที่ตนได้กระทำไปนั้น นี่แหละคือสิ่งที่ธรรมบัญญัติได้กำหนดเอาไว้ แต่พระเจ้าทรงเป็นความรัก พระองค์ทรงรักมนุษย์ทุกคน แต่ถ้ามนุษย์ได้กระทำความผิดความบาปเขาก็จะพบกับความพินาศนั่นคือผลของความบาปนั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่ามีใครสักคนสามารถที่จะเข้ามารับโทษแทนมนุษย์ได้ คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ไม่มีบาปไม่มีมลทินใช่ไหมครับ แต่เนื่องจากว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็เป็นคนผิดคนบาป จึงไม่มีมนุษย์คนใดสามารถที่จะเข้ามารับโทษแทนมนุษย์ด้วยกันได้ ด้วยเหตุนี้เองนะครับพระเจ้าจึงทรงประทานพระเยซูคริสต์ผู้บริสุทธิ์ปราศจากบาป ซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้า มาชำระความบาปด้วยพระกายของพระองค์เอง โดยการสิ้นพระชนที่บนไม้กางเขนเป็นค่าไถ่ของมนุษย์ทุกคน มนุษย์ทั้งปวงจึงมีโอกาสได้รับความรอดโดยความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ เรื่องนี้เป็นความจริงที่ปรากฏเป็นค่าตอบแทนที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเอาไว้ นี่แหละคือช่วงเวลาที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับพระคริสต์ จึงทำให้ความรักของพระเจ้าและพยานหลักฐานเกี่ยวกับความรอดของมนุษย์และการชำระล้างบาปการไถ่โทษบาปโดยพระชนชีพหรือโดยชีวิตของพระเยซูนั้นได้สำเร็จที่บนไม้กางเขนเพราะพระองค์ทรงรักมนุษย์ทุกคนโดยไม่เลือกหน้านะครับ คุณผู้ฟังครับหลังจากที่อาจารย์เปาโล ได้กล่าวถึงเรื่องทางแห่งความรอดที่มีทางเดียวเท่านั้นคือทางการทรงไถ่ของพระเยซูและท่านได้กล่าวว่าตัวข้าพเจ้าจึงได้ถูกตั้งไว้ให้เป็นผู้ประกาศ การประกาศข่าวประเสริฐแห่งความรอดนั้นว่าไปแล้วใครๆก็ทำได้ ยกเว้นแต่ตำแหน่งอัครทูตนะครับซึ่งผู้ที่จะเป็นอัครทูตได้ผู้นั้นจะต้องได้รับการทรงเรียกจากพระเยซูคริสต์โดยตรงเพียงทางเดียวเท่านั้น และการที่อาจารย์เปาโลบอกว่า ตัวท่านเองได้รับการทรงเรียกให้เป็นอัครทูตนั้น เป็นการพูดความจริงไม่ได้พูดปดนะครับ แม้ว่าคนเป็นอันมากในสมัยนั้นจะปฏิเสธความเป็นอัครทูตของเปาโลก็ตามนะครับ บางคนกล่าวว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะเน้นเรื่องความเป็นอัครทูตของเปาโลแก่ทิโมธีผู้เป็นสาวกเป็นศิษย์ของตน ผู้ร่วมงานและเป็นบุตรแห่งความเชื่อที่ตนรักนั้น แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพราะจดหมายฉบับนี้ไม่ใช่เขียนถึงทิโมธีคนเดียวเท่านั้นแต่จะมีการอ่านต่อหน้าที่ประชุมของคริสตจักรให้ทุกคนได้ฟังนะครับดังนั้นเปาโลได้กล่าวอีกว่าท่านเนี่ยเป็นครูผู้สอนความเชื่อและความจริงแก่คนต่างชาติด้วยนะครับ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงเลือกเปโตร และแต่งตั้งท่านให้เป็นอัครทูตของคนยิวที่เข้าสุนัตฉันใด พระเจ้าก็ทรงเลือกเปาโลและแต่งตั้งท่านให้เป็นอัครทูตของคนต่างชาติด้วยนะครับ เปาโลได้ทำหน้าที่อัครทูตด้วยความเชื่อและความจริงซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของการเป็นคริสเตียนนะครับ เพราะถ้าไม่มีความเชื่อจะเรียกว่าเป็นคริสเตียนได้อย่างไรใช่ไหมครับ และคนที่ละทิ้งความจริงจะมีความเชื่อได้อย่างไร คุณผู้ฟังครับจงระลึกอยู่เสมอว่าเราเองก็ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ประกาศข่าวประเสริฐในความเชื่อและความจริงด้วยนะครับพร้อมกันนี้เราจำเป็นที่จะต้องขมักเขม้นในการอธิษฐานเผื่อทุกคนไม่ใช่อธิษฐานเผื่อเฉพาะคริสตจักรของตัวเองตัวของเราเองครอบครัวของเรากลุ่มของเราเท่านั้นแต่อธิษฐานเผื่อมนุษย์ทุกคนคนทุกคนที่เขาต้องการความรักต้องการความรอดของพระเยซูเหมือนกับเรานะครับไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครเราจะต้องอธิษฐานเผื่อทุกคนไม่เลือกหน้านะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่อธิบายสรุปเพิ่มเติมใน พระธรรม1ทิโมธีบทที่2ข้อ1ถึงข้อ7มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งผู้เขียนท่านได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า พระวจนะธรรมของพระเจ้าในวันนี้เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับคริสตจักร ผู้เขียนท่านขอร้องให้ทิโมธี นำที่ประชุมให้มีการวิงวอนอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณเพื่อทุกๆคนนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าคริสตจักรนั้นควรจะเป็นแหล่งรวมตัวของนักอธิษฐาน และเนื้อหาของการอธิษฐาน ก็ควรจะเกี่ยวข้องกับการประกาศข่าวประเสริฐนะครับ โดยอาจารย์เปาโลใช้คำว่า ทุกคนในตอนนี้ถึง4ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งนั่นแสดงว่ามันไม่ได้หมายรวมเพียงแค่พี่น้องกลุ่มผู้เชื่อเท่านั้นนะครับ แต่รวมถึงผู้นำบ้านเมืองผู้นำชุมชนทุกคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าด้วยนะครับเราต้องอธิษฐานเพื่อทุกๆคนนะครับ ซึ่งเป้าหมายในการอธิษฐานนั้น ก็เพื่อก่อให้เกิดความสงบสุขสันติภาพที่เอื้อประโยชน์ต่อการขยายแผ่นดินของพระเจ้าออกไป เพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นได้มาอยู่ในทางของพระเจ้า ให้ได้รับความรอดและความจริง ซึ่งความจริงนี้ก็คือ องค์พระเยซูคริสต์ ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เที่ยงแท้ ผู้เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์นะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้และเป็นมนุษย์แท้ เราทั้งหลายได้รับความรอดด้วยพระคุณ โดยพระเยซูได้ทรงวางพระองค์เองเป็นค่าไถ่บาปเพื่อเราทุกคนนะครับ พระองค์ทรงเป็นผู้กลางระหว่างพระบิดาและมนุษยชาติ พระเจ้าจะทรงทำให้ทุกคนยอมรับความจริง และได้รับความรอดนี้ในเวลาที่เหมาะสมนะครับ ในปัจจุบันนี้คริสตจักรกำลังถูกเรียกอีกครั้งหนึ่ง ให้มองเป้าหมายที่ใหญ่กว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเฉพาะภายในคริสตจักรเพราะว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่จะเปิดโอกาสให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอดผ่านทางพระเยซูคริสต์ โดยทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตนเองว่า จะรับหรือไม่รับพระคุณที่ล้ำค่าเช่นนี้ ดังนั้นคริสตจักรจึงต้องซื่อสัตย์ในการอธิษฐานเผื่อทุกคน ที่พระเจ้าทรงรัก ดังนั้นการอธิษฐานร่วมกันของพี่น้องในคริสตจักร ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการดีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะครับ คุณผู้ฟังครับอย่าลืมลองคิดถึงผู้คนในละแวกคริสตจักรในละแวกบ้านพักที่อยู่อาศัยของเรานะครับให้คิดถึงวิธีการคิดถึงช่วงเวลาและรูปแบบที่ตัวเราเองและพี่น้องในคริสตจักรจะได้อธิษฐานเผื่อและนำความรอดไปถึงผู้คนในชุมชนของเราได้นะครับ อธิษฐานขอพระเจ้าที่จะประทานความรอดมาถึงแต่ละชุมชน ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือมีทางเดียวเราต้องอธิษฐานอธิษฐานและก็อธิษฐานอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ทุกวันที่ว่าพระคริสต์เรียกหา ห่วงใย แกะน้อยหายไป อยู่ไหนไม่หวนคืนมา พระองค์เรียกร้องเสียงคือก้องทั่วโลกาแกะน้อยกลับมาองค์พระบิดายังคอยเลี้ยงดู หวนมองตัวเราก็เหมือนแกะน้อยตัวนั้น ดวงใจไว้วันแปรผันเพราะมารมันรู้ ลูกกลับมาแล้วสารภาพองค์พระเยซู ขอทรงเอ็นดูพระเยซูชุบชีวิตใหม่ มอบดวงใจดวงนี้ขอมอบชีวิตจนชีพนี้มาลายขอมอบอุทิศแด่พระคริสต์องค์ผู้ไทย ลูกขอวางใจ พระคริสต์พระคริสต์พระคริสต์ พระคริสต์เมตตาใครขอเชิญชวนให้มวลทุกท่านกลับใจ เดินทางสายใหม่ สดใสทุกวันเวลาเส้นทางชีวิตให้พระคริสต์เป็นผู้นำพา โปรดรู้เถิดว่าเหนือชีวาคือพระเยซู มอบดวงใจดวงนี้ขอมอบชีวิตจนชีพนี้มาลายขอมอบอุทิศแด่พระคริสต์องค์ผู้ไทย ลูกขอวางใจ พระคริสต์พระคริสต์พระคริสต์ พระคริสต์เมตตาใครขอเชิญชวนให้มวลทุกท่านกลับใจ เดินทางสายใหม่ สดใสทุกวันเวลาเส้นทางชีวิตให้พระคริสต์เป็นผู้นำพา โปรดรู้เถิดว่าเหนือชีวาคือพระเยซู